K-Car ไฟฟ้าของ Honda มาแล้วนี่อยู่ด้านหลังผมเลย N1e เรียกได้ว่าเป็น K-Car ไฟฟ้าตัวชูโรงของทาง Honda นะครับ ก็คือเอามาแทนกับเจ้าตัว Honda E ที่เคยเปิดตัวออกมา นี่ดีไซน์เป็นไฟ LED ทรงกลมนะฮะ จุดเด่นของ Honda นะฮะ Ultrasonic นะครับ มี 1 2 3 4 นะครับ จุดเด่นที่บอกว่าเป็น EV นะฮะ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Material แบบ Recycle นะครับ นี่ทำออกมาเป็นสีดำๆจุดๆให้ดูเป็น Eco Friendly นี่เองนี่ส่วนช่องลมก็เล็กๆ น่ารักนะฮะนี้อันนี้แบ่งเป็นช่องลมนะก็คือเป็นหม้อน้ำนะ เป็นหม้อน้ำกับแผงคอยล์ร้อนนะแยกคนละแผงนะครับซ้ายกับขวานะครับไถไปข้างบนนะฮะตรงนี้จะมีกล้อง ADAS 1 ตัวนะครับนี่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับส่วนด้านข้างนะฮะไหนดูนี่มี lane keeping หรือเปล่าอ๋อนี่ไม่มีนะครับก็เป็นกระจกธรรมดามีไฟ LED คาดเอาไว้ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เรามาดูด้านในของเจ้าตัว N1e กันนะฮะสไตล์ K-Car นะครับก็จะเห็นว่าข้างในดูธรรมดานะไม่ได้ดูหรูหราอะไรมากนะครับนี่จะเห็นว่าเกียร์เป็นแบบไฟฟ้า button นะครับมีเบรกมือไฟฟ้าก็มีปุ่มบนพวงมาลัยนะครับ มีจอ Infotainment กับจอฝั่งคนขับแบบนี้ เรามาดูมิติตัวรถของเจ้าตัว N1e นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะความยาวอยู่ที่ 3,395 มิลลิเมตรนะฮะหน้ากว้าง 1,475 นะครับสูง 1,545 นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะมันวิ่งได้ไกลถึง 295 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน WLTC นะครับนี่ด้านหลังนะก็สามารถพับเบาะได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถอรรถประโยชน์นะเพดานสูงๆนะครับใส่ใจละเอียดสไตล์ญี่ปุ่นนะนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกนี่คือใส่มาหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปของเจ้าตัว N1e นะนี่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะเผื่อใครไม่ชอบบอกไอ้นี่ดูธรรมดานี่ไปดูตัวแต่งกันและนี่นะครับคือตัวอัปเกรดนะ Super One Prototype นะฮะจากเจ้าตัว N1e นะครับจะเห็นว่าดูการตกแต่งนะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับล้อนะฮะจะตีซุ้มออกมาแบบนี้นะฮะและที่สำคัญนี่ล้อเป็นล้อแม็กด้วยนะอลลอยนะฮะเขียนโลโก้ Honda แหมแต่งมาครบนะครับส่วนด้านบนหลังคานะจะเห็นว่ามีเป็นแบ่งเป็น2สีนะ two-tone นะด้านล่างสีพาสเทลข้างบนเป็นสีดำนะครับก็จะดูแบบเฮ้ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะแถมด้านข้างมีสเกิร์ตใส่มาด้วยนะนี่โอ้โหดูจัดเต็มนะคันเล็กๆก็แต่งซิ่งได้นะครับโอ้โหล้อเล็กๆแบบนี้ดูน่ารักแต่ก็แอบซิ่งนะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะฮะมาดูด้านหลังไฟท้ายชัดๆนะไฟท้ายจะเป็นวงกลมนะฮะแล้วก็มีไฟอยู่ด้านหลังนะฮะกับตัวสเกิร์ตแบบนี้นะนี่สเกิร์ตแต่งนะครับแล้วก็มีกล้องด้านหลัง1ตัวนะครับอัลตราโซนิกทั้งหมด4ตัวด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นรถเรือธงของทาง Honda นะสำหรับเจ้าตัว K-Car ไฟฟ้าที่จะทำออกมาตอบโจทย์นะนอกเหนือจากความประหยัดแล้วเน้นขับสนุกนะและเป็นขุมพลังไฟฟ้ากับเจ้าตัว N1e และ Super One ด้านหลังนี้